มื้อนี้มาเอามิมคือเก่าแล้วค่ะ พุ่นน่ะจอมยุทธเตี้ยกำลังลงมือ มื้อนี้มาเอาอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านนะค่ะ <laughs> มาลองของเลยแต่เนี่ย มาลักอยู่หน้าผู้ใหญ่บ้านเด้อค่ะเนี่ย ลักอยู่หน้าผู้ใหญ่บ้าน เนี่ย โคกหนองนาผู้ใหญ่บ้าน ลงแล้วลงแล้วลงแล้วภูมิโอ้ยลบไกลๆแล้วค่ะ
เหยียบห้าง
น่ะซุ่มให้มึง
ว้า
จมยุดเตี้ยนู่นนะ
โอ้มีน้ำอยู่
ประกาศอยู่ใกล้ มือนี้มา
ก็ก็มา
มาเอาอยู่หน้าผู้ใหญ่บ้านคักๆเลยมือเนี่ย
ไม่ไกล
ประกาศอยู่ใกล้แล้วค่ะแม่มันแตก พุ่นผู้ใหญ่เตี้ย
ห้าง
จัดไปหังหนึ่ง
เหยียบห้าง
ลองของแท้เลยค่ะมือนี้
มันเลี้ยงเหมือนมันห้าง
มือนี้มาลักหน้าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่เตี้ยพามาลักมิมหน้าผู้ใหญ่บ้าน เกือบห่าง
มันหวานแล้วมันเลี้ยงมันหรอ
เออ
นี่เนี่ยเนี่ย
มาเห็นสาผุน แล้วว่าสิเอาสองห้างมือนี่ได้แล้วห้างหนึ่ง มันใกล้สิห่างแล้วค่ะ น้ำบ่ฉ่ำปานใด นี่ห้างแรกของมือนี้
น้ำบ่หลายน้ำบ่หลายครับ เห็นบ่ มีน้ำน้อยเดียว
น้ำบ่หลายค่ะมันใกล้สิห่าง
ห้างก็ ใกล้จะห่างแล้ว ไล่แม่มันออกกันไม่ก็ได้
กันไปด้วยมือละร้อยมือละร้อย
อันนี้ห้างที่สองของมือนี้
ไปช่องดิ
กำลังเลื่อย กำลังเลื่อยอยู่จ้ะ ง่วงผู้ใหญ่บ้าน คุณมีแต่ตัวอ้วนๆอ้วนคือผู้ใหญ่บ้านนะ
มันเป็นอะไรหนีมันแดนหนี ถึงว่าจอยมาเลี้ยงไว้ผีกับขายยื่น
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ปุ่น มีน้ำบ่ห้างนี่
เป็นพ่อกันแล้วแต่บางหลายอยู่
มันก็เดือน เดือนเก้าแล้วมันบ่มันก็ ซูมให้มึง
มันออกมาจากนั่น
ใช่
มันออกมาจากพ้นพญาชมศรีเนี่ยพ้นนั่นนี่ไปจำ
เอาตะกี้ก็ไปเอาอยู่พุ่นนะ
ต้นบกแถวนั้น อันนี้พอดีเนี่ย
ห้างนี่งามบ่นี่ห้างที่สองนะค่ะ ห้างที่สองของหน้าพยาบาลว้างัวกินต้นอันม่วง ซุ่มเลยเนี่ยบ่กล้าเข้าใกล้ บ่มีคาถาดีคืออาจารย์เตี้ย
ไปนี้ นี่ มากวน
มันหวานบ่น่ะนี่
ฮะ
หวานคือเก่าเหรอ
มันหวานหอมบ่
ความ มันถูกขาดแล้ว
มันเพิ่งเรียนหามจังแน่นอนบ่แม่นติ
ขาดมาลอง
นี่เคยมันย้ายจากนี้ห้างนี้ไปอยู่ห้างนั้นล่ะ
ปุ่น
บ่มันอยู่คนละห้าง
หัง อันนี้หังที่สองนะคะของวันนี้ วันนี้จัดไปสองหังตอนนี้น้ำไหลคักเนี่ยปื๊ดปื๊ดนะ
ไปไปนี้บิน
น้ำเต็ม น้ำเต็มจ้ะหังแรกนั่น มันสิห่างเหรอ
บินไป
น้ำบ่เต็ม หังนี้น้ำเต็ม ย่างลบไก่เอามัน
ไปไปอยู่กับพวก
มันย่างเมื่อบานแล้วเนี่ยนะ จัดไปเบาๆสองหัง พี่เตี้ย
ต้องมีน้ำหลาย อย่ามากัด เหี้ยแมวออกนะ เขียว
จ้ะ
เขียว
ปาดสองหังสองหังค่ะ ฤดูกาลนี้คือสิหมดแล้วล่ะเนาะ
หมดละ
หมดแล้วเด้อ
การนี้หมดได้พี่น้อง
เอางัวเพิ่นคือหูจักแต่ฮอดเวลาย่างเมื่อบ้าน
จะหมดฤดูกาลแล้วบัด
งัวพยาบาลเพิ่นน่ะ ค่ำแล้วพากันย่างเมื่อบ้านเอง มาเนี่ยมื้อนี้มาเอามิ่มอยู่หน้าพยาบาลแล้วค่ะเนี่ยโคกหนองนาแล้ว สองหังเลยมื้อนี้พุ่นน่ะอันนี้หังแรกน้ำบ่เต็มค่ะน้ำมันสิห่างแล้ว
มีห้องสองเต็ม
หังที่ หังสองเต็มงามค่ะ
ห้องนี้ถ้ามาเอาจัก วาง อาทิตย์ก่อนนี่แจ๋ว ไม่เป็นหยังครับอย่าไล่แม่มหรอกนะ